I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against
ดูกันที่หมายนี้ครับผม จะมีตัวไหม หมายข้างทาง อยู่ไหมครับ ตามมากัดเอาครับผมอยู่ครับ ตัวสวยเลยครับผม สักครู่หนึ่งครับผมดูไซส์ปลา โอ้ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานานะครับก็ เดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันครับผม ก็ตัวสวยเลยครับสักครู่หนึ่งครับผม ไม่เป็นไรครับนี่ครับผม ก็ สัก อ้วนๆเลยครับผม ก็ราวๆสัก4 ขีดได้ครับผม4 ขีดถึง5 ขีดได้ครับตัวนี้ ตีไปประมาณสัก 5-6 ไม้ได้ครับก็ลองตีดูครับผมเข้ามาตีดูหมายนี้ก็รู้เรื่องครับมีตัวจริงๆก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางแจ็คโซครับผม4 เซนครับสีเหลืองเลมอนครับ4 เซน ฝากไปด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์กบยาง เหยื่อปลอมกบยางแจ็คโซครับฝากไปด้วยครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ อยู่ กัดจนได้ครับผม ใส่แหวนครับ มีตัว ถือว่ามีแต้มครับ ใส่ป๊อกป๊อก ป๊อกจริงครับผมเท่าด้ามเบ็ดเลย นี่ครับผม ใส่ปลา <laughs> ก็นะครับกบยางแจ็คโซครับผมเหยื่อที่ใช้ก็4 เซน สีเหลืองเลมอนครับ ก็เต็มปากเต็มคำเลยครับผมตัวเล็กจริงครับตัวนี้เดี๋ยวก็จะปลดปล่อยนะครับผม สักครู่นะครับ ดุจริง ตัวเล็ก ปลดได้แล้ว ปล่อยครับผม ปล่อยเขาครับตัวเล็ก ไป ไปแล้วไป ไป <laughs> ยังไม่ไปอีกรอสักพัก เขียวไปเฮ้ย ยังไม่ออกอีก <laughs> ฝากไปด้วยครับผมกบยางแจ็คโซมีตัวโดนแน่นอนครับผม ลุ้นกันที่หมายนี้ครับผม บ่อสาธารณะครับ งานไม้ดู ไม้แรกก็ทักทายครับ ตามมาครับ ดูกันจุดนี้ครับผม เปลี่ยนเป็นงานไม้ดูครับ เหมือนมีอาการครับ ไม้แรกก็มีอาการเลย ดันน้ำมาครับ ดันน้ำตามครับ ไม่โดนครับ ตัวเล็กหรือเปล่า ไม่เอา หายแฟบเลย เหมือนจะดันมา ตามอยู่ครับผม แต่ไม่กัด ลุ้นกันครับผม มันจะกัดไหม จะกัดโดนไหม